นะฮะครับ
ก็ถือว่าเป็นมุมมองนะคะอีกเรื่องหนึ่งเอาประเด็นเรื่องกรณีเรื่องของแจกแท็บเล็ตหน่อยได้ไหมคะมองยังไงอะคะได้ จะได้คุ้มเสียไหมคะอันนี้อีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าโอ้โหตลอดสัปดาห์ก็มีคนพูดประเด็นนี้เยอะเหมือนกันนะคะมองยังไงคะ
ในส่วนตัวตรงนี้ต้องขออนุญาตด้วยความเคารพจริงขอไม่มองในส่วนตัวนะครับแต่จะขอรับเรื่องความคิดเห็นจากสื่อเพราะเดี๋ยวนี้มันมี Facebook นะฮะ มันมีประเด็นอะไรขึ้นมามันก็จะไปเร็วมากในสื่อสังคมครูเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เอานะฮะ
อืม
นะครับเขาบอกว่า นำไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับเพราะที่ผ่านมาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีหลายประเด็นที่ทำให้มัน จะบอกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามองว่าคนรัฐบาลที่นำเรื่องนี้มาเนี่ยในชุดก่อนเนี่ยทำไม่ดีก็ไม่ใช่นะก็เป็นเจตนาดีที่จะลดความเหลื่อมล้ำของ ผู้เรียนได้นะครับเพราะว่าถ้ามีแท็บเล็ตมีอะไรพวกนี้นะครับคนก็จะ
ค่ะ
ใช้สื่อจากส่วนนี้และครูก็จะมีตัวช่วยได้ด้วย นะแต่ว่า ผมคิดว่า ในเรื่องของการใช้ แท็บเล็ตนะครับกับเทียบกับสมัยนี้นะฮะในเรื่องของการมีคอมพิวเตอร์ และก็มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นะครับหรือการมีมือถือ นะฮะกันแทบจะทุกคนเนี่ยผมว่าในการเข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงสื่อในการเรียนรู้ มันไม่ได้เกิดปัญหาความจำเป็นเหมือนแต่ก่อน นะครับซึ่งไอการลักลั่นหรือเหลื่อมล้ำกันมันมีมากไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนเนี้ย นะครับถ้าเป็นไปได้ นะอาจให้มองเรื่องอื่นไปก่อนดีกว่านะเรื่องนี้ให้ผ่านแต่ถ้าไม่ผ่านจริงๆเนี่ย นะครับผมว่าหนึ่งโรงเรียน หนึ่งหรือสองหรือสามห้องคอมพิวเตอร์ก็ยังจะดีกว่าเอาแท็บเล็ตมานะฮะ
อืม
หมายถึงว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ ใหญ่โตเหมือนแต่ก่อนนะฮะที่มีกล่องเคสมีตัวใหญ่ๆแต่คือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบสเปคบางๆสายเล็กๆอะไรซึ่งมันก็มีสัดส่วนของมันแล้วก็มัน
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตให้มันเร็วหน่อยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าแท็บเล็ตนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นมุมมองนะคะถกเถียงกันนะคะเป็นประเด็นร้อนแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าที่มีการพูดถึงกันเยอะในรอบสัปดาห์นี้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะคุณไกรทองกล้าแข็งนะคะประธานชมรมครู